เอิงสอนหารายได้จาก Creator ด้วย เหมือนการปักตะกร้า TikTok ได้แหละทุกคน ปักตะกร้าใช้สินค้าแล้วรีวิวแล้วได้เงินคืนนะคะ พูดใหม่ได้ไหมคะ เริ่มต้นเปลี่ยนที่ซื้อที่ใช้ เปลี่ยนที่ซื้อที่ใช้คืออะไร ยาสีฟันเราใช้ที่ไหนคะ ปกติเราซื้อที่ไหน เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อถูกปะเอิงเริ่มต้นใช้สินค้า Amway ใช้ดีค่ะ บอกต่อค่ะ แชร์ค่ะ เพื่อนอยากทำธุรกิจเราก็แนะนำค่ะ ก็เริ่มเกิดรายได้ เริ่มได้เงินคืน สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก โปรตีน ยาสระผม รองพื้น เครื่องสำอาง คุณซื้อจากห้างอะค่ะ เป็นเดือนหนึ่งกี่พันบาทอะลองพิมพ์ให้เอิงหน่อยได้ไหม คุณซื้อของพวกนี้ที่แบบใช้อยู่แล้วอะซื้อของกินของใช้ทิชชู่เนี่ย ทิชชู่อันนี้ Amway ก็มีนะคะ เห็นปะเอิงก็เปลี่ยนยี่ห้อใช้ แล้วเราได้ใช้ของดีอะเอิงตีให้เลย ตัวเอิงเองอะเอิงใช้ประมาณเดือนละสี่พัน เอิงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ สี่พัน บาทเนี้ย เอิงเอามาจ่ายใน Amway แล้วเอิงก็ได้เงินคืนค่ะทำอะไรบ้าง เอิงกินโปรตีน เอิงลดน้ำหนัก เอิงมีผลลัพธ์เนาะหนึ่งปีเก้าเดือนเอิงได้รายได้เท่าเนี้ยสิบสี่มกรานะคะ อันนี้คือสองปีสองเดือน ก็สองปีสี่เดือนค่ะประมาณหกหมื่นค่ะ เห็นปะมันก็แกว่งประมาณเนี้ย จากตอนแรกเลยนะ ที่เอิงเริ่มธุรกิจ รายได้เอิงแค่ สองพันสี่ร้อย บาทนะ จากการที่เอิงอ่ะลดน้ำหนัก เริ่มต้นลดน้ำหนัก เราก็เปลี่ยนที่ซื้อที่ใช้ เช่นยาสีฟันสบู่ มาสก์หน้าซื้อของ Amway ก็ได้เงินคืนค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ดีด้วย ถูกปะเราได้ใช้สินค้าคุณภาพได้เงินคืน ใครจะไม่เอา เอิงก็เริ่มต้นเดือนแรกด้วยรายได้สอง สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยแหละ ถ้าใครที่สนใจอยากมีรายได้อีกกระเป๋าก็ทักเอิงมาได้นะคะ เดือนที่สองค่ะ แปดพันสองร้อย บาท มันจะมีงานอะไรอ่ะที่ได้เดือนแรก สองพันสี่ร้อย เดือนที่สองได้ แปดพัน เลยอ่ะ บวกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ บวกเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอิงให้ดูเดือนที่สาม ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วอ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว เดือนแรก สองพันสี่ร้อย เดือนที่สอง แปดพัน เดือนที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ เดือนที่สี่ เอิงได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ทุกคน รายได้มันก็ตกถูกปะแต่มันคืออาชีพเสริม Amway คืออาชีพเสริมของเอิง เพราะฉะนั้นเอิงไม่ได้ซีเรียสเลย ได้อีกกระเป๋าหนึ่งก็ดีถูกปะเอิงก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆ take course เอิงเรียนโภชนาการ เอิงถึงมาเป็นโค้ชได้ทุกวันนี้ไงคะ รายได้เดือนที่สิบเอ็ดนะ แปดพันเก้าร้อย ก็คือมันจะแกว่งๆอยู่ประมาณเนี้ย ถัดไปค่ะ เจ็ดพันสามร้อย เดือนที่สิบสามนะทุกคน ถัดไปเดือนที่สิบห้าค่ะ สามหมื่นแปดพัน เห็นปะ จาก เจ็ดพันเก้าร้อย กระโดดมา สามหมื่นแปดพัน คือรายได้อาจจะไม่มั่นคงนะคะ แต่เอิงก็ทำคู่กับงานประจำไง ได้รายได้แบบนี้เออกูเอาวะสักตั้งหนึ่งวะ อันนี้คือรายได้เดือนที่สิบห้าใช่ปะ แล้วก็ถัดไปค่ะ สิบห้านะ ถัดไปอ่ะเดือนที่สิบเจ็ด สองหมื่นสามพัน เห็นปะ สองหมื่นสามพัน ค่ะ ถัดไปเดือนที่ยี่สิบละ สองหมื่นสี่พัน ทุกคน แล้วถัดไปเดือนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เดือนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็คือหนึ่งปีเก้าเดือน ฉันได้รายได้หลักแสน ข้อดีนะ
สำหรับใครที่อยากมาทำ Amway Creator ด้วยกัน หรือว่าอยากเปลี่ยนที่ซื้อที่ใช้แล้วได้เงินคืน สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ รูปแบบการทำงานจะเป็นแบบออนไลน์ ช่วงเริ่มต้นทำคู่กับงานประจำแบบเอิงได้เลย ทักมาตามช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ